คุณผู้ฟังครับ ตอนนี้กองทัพอากาศไทยดังใหญ่เลย นอกจาก F-16 และ Gripen แล้วยังมีของเล่นใหม่ที่ทำต่างชาติฮือฮากันทั้งโซเชียล มันคือแท่นยิง M16 รวมร่างปืน 3 กระบอก ยิงโดรนร่วงนั่นเองทำไมฝรั่งถึงตื่นเต้นกันนักหนา ความจำเป็นที่ต้องมีไอ้เจ้านี่มันคืออะไรกันแน่ เปรียบเทียบกับของประเทศอื่นเป็นยังไง และสุดท้ายมุมมองสรุปว่าของชิ้นนี้มันเจ๋งหรือเจ๊งกันแน่ มาเริ่มกันที่เรื่องแรกก่อนเลย ที่ว่าทำไมอยู่ๆของที่ทหารไทยเราประดิษฐ์เอง ถึงกลายเป็นไวรัลในต่างประเทศได้
ยอดไปเลยแล้วกระแสไวรัลในต่างประเทศที่บอกนี่มันมายังไงอะคะ
ต้องบอกว่าจุดเริ่มต้นมาจากเว็บ Reddit นี่แหละครับ โดยเฉพาะในกลุ่มของคนที่คลั่งไคล้เรื่องปืน เรื่องการทหาร ตอนแรกที่พวกเขาเห็นภาพนะ ฝรั่งส่วนใหญ่ก็เข้ามาขำกันก่อนเลย คอมเมนต์แนวตลกขบขันมาเต็มว่าแบบนี่มันอะไรกันเนี่ย กองทัพไทยเขาเอาแบบนี้จริงดิ อะไรทำนองนี้ แต่พอมีคนเริ่มวิเคราะห์จริงจังเท่านั้นแหละ บรรยากาศเปลี่ยนเลย จากที่มองเป็นของตลกตลกกลายเป็น เฮ้ย เดี๋ยวนะ ไอเดียนี้มันอาจจะได้ผลจริงก็ได้ ยังมีคอมเมนต์หนึ่งใน Reddit ที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมาก เขาบอกว่า ไอ้ของหน้าตาพิลึกนี่อาจจะดูโง่เง่ามากถ้าเป็นช่วงก่อนปี 2022 แต่ตอนนี้นี่คือการส่งม่านกระสุน 5.56 มม ขึ้นไปบนฟ้า เพื่อยิงใส่สิ่งที่เรารู้อยู่เต็มอกว่ามันทนแรงปะทะของกระสุนไม่ได้ ซึ่งถ้ามันยิงโดนมันก็ได้ผล
อ๋อ งั้นที่ไทยเราประดิษฐ์ใช้เองแบบนี้เป็นเพราะสงครามในยูเครนด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ สงครามยูเครนคือตัวเปลี่ยนเกมของจริงเลย จากที่เคยมีคนมองว่าของแบบเนี้ยเป็นอาวุธเฉพาะกิจของกองทัพโลกที่ 3 พอเห็นยูเครนเอานู่นเอานี่มาประดิษฐ์ใช้ในสนามรบจริงแล้วมันได้ผล คนก็เลยตาสว่างกันว่า ของแบบนี้แหละ มันคือความฉลาดในการปรับตัว คือการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้คุ้มค่าที่สุด แท่นยิง M16 ของไทยเราก็เลยได้รับอานิสงส์ตรงนี้ไปเต็มๆเลย
ถือว่าดีเลยนะคะ เพราะหลังๆ มานี้รู้สึกว่าจะเจอโดรนสอดแนมบ่อยมากเลย
จริงเจอบ่อยมากยิ่งโดยเฉพาะอยู่ตามแนวชายแดนที่มีปัญหากับเขมรตัวดีนั่นแหละ มีรายงานออกมาตลอดว่ามีโดรนไม่ทราบฝ่ายบินมาวนๆเวียนเวียนสอดแนมที่ตั้งทางการทหารของเราอยู่เรื่อยๆ ซึ่งนี่มันคือภัยคุกคามความมั่นคงซึ่งซึ่งหน้าเลยนะ การมีอาวุธที่พร้อมใช้งานได้ทันที กระจายกำลังไปได้ทุกฐานทุกที่ตั้ง มันเลยกลายเป็นเรื่องจำเป็นเร่งด่วนขึ้นมา
แต่เราก็มีระบบ anti-drone อยู่แล้วนี่ แปลว่าแท่นยิงนี่ทำมาเพื่อเสริมทัพสินะคะ
คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าแท่นยิง M16 เนี่ยไม่ใช่ของชิ้นแรกและชิ้นเดียวที่เรามีนะ กองทัพเรามีระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบหลายชั้นอยู่แล้ว คือมีตั้งแต่ระบบไฮเทคสุดๆ อย่างอาวุธเลเซอร์พลังงานสูงเอาไว้ยิงโดรนโดยเฉพาะเลย แล้วก็มีระบบที่เรียกว่า Soft Kill คือการรบกวนสัญญาณ ตัดสัญญาณทำให้โดรนมันบินต่อไม่ได้
อ๋อค่ะ แท่นยิง M16 มีไว้ทำอะไรกันแน่
ทัพอากาศไทยของเราสร้างมันมาเพื่ออุดช่องว่างไง คือระบบเลเซอร์เนี่ยมันแพง สร้างเยอะๆไม่ไหว ระบบกวนสัญญาณก็ใช้ไม่ได้ผลกับโดรนบางประเภท เช่นโดรนที่มันนำวิถีด้วยสายไฟเบอร์ออปติก แท่นยิง M16 ก็เลยต้องมาเป็นระบบ Hard Kill หรือการทำลายทางกายภาพที่ราคาถูกสุด สร้างง่าย แจกจ่ายได้เยอะ เอาไปวางป้องกันฐานบินหรือที่ตั้งเล็ก ๆ ที่ไม่มีระบบไฮเทคได้ หรือจะใช้เป็นปราการด้านสุดท้าย ถ้าพวก soft kill เอาไม่อยู่
แล้วทางกรมสรรพาวุธทหารอากาศเขาให้เหตุผลในการพัฒนาเจ้านี่ว่ายังไงบ้างคะ
ก็ชัดเจนพอตัวเลยครับ ทางกรมสรรพาวุธทหารอากาศออกแถลงการณ์เลยบอกว่า ปัจจุบันโดรนถือเป็นยุทโธปกรณ์ที่กองกำลังติดอาวุธเริ่มนิยมใช้ และจะมีการใช้มากขึ้นในอนาคต การใช้อาวุธยิงเป็นกลุ่มกระสุนต่อโดรน จะเป็นวิธีที่ประหยัดและได้ผลมากที่สุด เป็นวิธี back to basic ที่หน่วยระวังป้องกันที่ตั้งควรมีใช้งานในการรักษาความปลอดภัย คือแทนที่จะไปคิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่แพงหูฉี่และซับซ้อน เราก็กลับมาดูว่าเรามีอะไรอยู่ในมือบ้าง เรามีปืน M16 ที่ปลดประจำการหรืออยู่ในคลังเป็นหมื่นเป็นแสนกระบอก เรามีกระสุนที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วทำไมเราไม่เอาของเก่าที่มีอยู่แล้วเนี่ยมาสร้างประโยชน์ใหม่ที่มันตอบโจทย์ภัยคุกคามในปัจจุบัน และคุ้มค่าที่สุด
ถือว่าบ้านเรานี่ใช้ของได้คุ้มค่าจริง ๆ แล้วเขาให้ detail เกี่ยวกับแท่นยิงนี่ไงมาอีกไหมคะ
ก็ตามมีข้อมูลเผยออกมานั่นแหละครับ เจ้านี่เป็นผลงานการสร้างของกรมสรรพาวุธทหารอากาศโดยตรงเลย หลักๆ คือเป็นแท่นยิงที่เอาปืนเล็กยาวอัตโนมัติมาประกอบรวมกัน 3 กระบอก เพื่อใช้ยิงเป็นกลุ่มกระสุนที่ยิงใส่เป้าหมายทางอากาศ
โอ้โห แล้วกลไกการยิงพร้อมกัน 3 กระบอกนี่มันทำงานยังไงคะเนี่ย
มีนักวิเคราะห์ปืนเขามองกันว่าน่าจะเป็นปืน M16A1 หรือ M16A2 รุ่นเก่า สังเกตจากลักษณะของโครงปืนส่วนบนที่ไม่มีแผ่นสะท้อนปลอกกระสุน แล้วก็มีหูหิ้วกับศูนย์เล็งแบบตายตัว ซึ่งเป็นรุ่นที่เรามีอยู่ในคลังเยอะมาก ส่วนกลไกการยิงเนี่ยทางการเขาบอกแค่ว่ามีกลไกประกอบไว้สำหรับทำการยิงพร้อมกัน ไม่ได้ลงรายละเอียดลึกแต่ถ้าดูจากปรัชญา back to basic แล้วไปเทียบกับของยูเครนที่ทำคล้ายๆกัน ก็น่าจะเป็นระบบกลไกง่ายๆ อาจจะเป็นคานเหล็กหรือสายเคเบิลที่เชื่อมไกปืนทั้ง 3 กระบอกเข้าไปด้วยกัน พอกดไกหลักทีเดียวมันก็ไปดึงไกปืนทั้ง 3 กระบอกให้ลั่นพร้อมกัน คือยิง 3 นัดในจังหวะเดียว
ค่ะ
หลักการของมันไม่ใช่การเล็งให้แม่นเป๊ะๆแบบนัดเดียวจอดนะ แต่มันคือการสร้างม่านกระสุน หรือกรวยกระสุนที่หนาแน่นมากๆ แล้วสาดเข้าไปในทิศทางที่โดรนมันจะบินผ่านเพื่อเพิ่มโอกาสในการยิงให้โดนให้ได้มากที่สุด ซึ่งเป็นหลักการต่อสู้อากาศยานแบบคลาสสิกเลย กรมสรรพาวุธบอกอีกว่าสามารถติดตั้งทำการยิงบนพื้นดิน หรือติดตั้งบนรถยนต์สงครามชนิดช่วยรบพวกปิกอัพอะครับได้ด้วย หรือจะตั้งป้อมอยู่กับที่ก็ได้ จะติดท้ายรถกระบะเคลื่อนที่เร็วไปตามจุดต่างๆ เพื่อป้องกันฐานบิน ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ก็ทำได้สบายๆ
แล้วกระสุนหมดหรือปืนขัดข้องขึ้นมาจะทำยังไงคะ ต้องหยุดยิงทั้งระบบเลยไหม
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงครับ นี่คืออีกหนึ่งความฉลาดในการออกแบบเลย คือปืนทั้ง 3 กระบอกมันทำงานแยกกันเป็นอิสระ ทางกรมสรรพาวุธเนี่ยเขาอธิบายชัดเจนว่า หากปืนกระบอกใดกระบอกหนึ่งขัดข้อง หรือกระสุนหมดพลยิงสามารถถอดเปลี่ยนหรือบรรจุเพิ่มเติมได้ทันที หมายความว่าถ้ากระบอกที่ 1 ขัดข้อง อีก 2 กระบอกก็ยังยิงต่อไปได้ แล้วพลยิงก็แค่ปลดปืนกระบอกที่ขัดข้องออก เอาปืนสำรองใส่เข้าไปแทน หรือถ้าแค่กระสุนหมด ก็แค่ปลดซองกระสุนเก่าใส่ซองใหม่เข้าไป ก็พร้อมยิงต่อได้เลย ไม่ต้องหยุดทั้งระบบ มันคือการออกแบบที่เรียบง่าย แต่ใช้งานได้จริงในสนามรบนั่นเองครับ
สุดยอดเลยค่ะ
แต่มีคนพยายามวิเคราะห์เรื่องระบบลั่นไกอีกนะ แต่ก็อย่างที่บอกไปว่าไม่มีข้อมูลทางการออกมา แต่ส่วนใหญ่ให้น้ำหนักไปที่ระบบกลไกเชื่อมต่อทางกายภาพมากกว่า ระบบไฟฟ้ามันเพราะว่ามันทนทานกว่า ซ่อมง่ายกว่า แล้วตรงกับคอนเซปต์ back to basic ที่สุดแล้ว
ค่ะ แล้วเรื่องปฏิกิริยาจากชาวต่างชาติที่เขาเห็นของเล่นชิ้นใหม่ของเราล่ะคะ พวกเขาว่ายังไงบ้าง
ตอนแรกอย่างที่บอกไปครับ คือมีแต่คนขำมองเป็นเรื่องตลก แต่พอเริ่มมีคนวิเคราะห์อย่างจริงจังกระแสก็เปลี่ยนไปชื่นชมในความเฉลียวฉลาด คือเขาทึ่งในไอเดียการเอาของเก่ามาปัดฝุ่นใช้ใหม่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด เป็นการแก้ปัญหาที่ตรงจุดและประหยัดงบประมาณมากๆ ยังมีการเปรียบเทียบเยอะเลยนะ คนใน Reddit เขาไปขุดประวัติศาสตร์มาคุยกันเลยว่าไอ้แท็กติกการเอาปืนเล็กยามายิงสู้กับเครื่องบินที่บินต่ำเนี่ย มันมีมาตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งแล้วนะ แล้วก็ยังถูกสอนให้กับทหารอเมริกันในยุคสงครามเวียดนามด้วยซ้ำคือการให้ทหารราบระดมยิงปืนขึ้นฟ้าใส่เครื่องบินข้าศึกที่บินต่ำ
แล้วประสิทธิภาพของกระสุนล่ะคะ มันจะยิงโดนโล่งจริงเหรอคะ
แทบจะไม่มีข้อกังขาในเรื่องนี้เลยครับ ยิ่งในวงสนทนาของฝรั่งที่มีความรู้เรื่องปืน เขาเห็นตรงกันว่าม่านกระสุน 5.56 มม เนี่ย มันเกินพอที่จะทำลายโดรนได้สบายๆ เพราะโดรนส่วนใหญ่มันเปราะบาง ไม่ได้มีเกราะอะไรเลย ขอแค่กระสุนเฉี่ยวไปโดนใบพัดหรือโครงสร้างนิดเดียว มันก็เสียการทรงตัวร่วงลงมาแล้ว ไม่จำเป็นต้องยิงให้โดนจุดสำคัญด้วยซ้ำ
ค่ะ แล้วมีตัวอย่างจากสงครามจริง ๆ ที่อื่นที่เขาใช้วิธีคล้ายๆกันแบบนี้ไหมคะ
มีครับ และนี่คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้แท่นยิงของไทยเราดูน่าเชื่อถือขึ้นมาทันที ตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือที่ยูเครน เขาก็ทำเหมือนกันเลย แต่โหดกว่าเราอีกคือเอาปืน AK-74 6 กระบอกมารวมกันบนแท่นยิง เขาเรียกกันเล่น ๆ ว่า Ukrainian minigun เลยนะ นอกจากนี้ในเมียนมาทั้งฝ่ายรัฐบาลทหารและฝ่ายต่อต้าน ก็ใช้วิธีดัดแปลงอาวุธ คล้ายๆ กันนี้ในการยิงโดรนเหมือนกัน
อ๋อค่ะ
มันเป็นยุทธวิธีที่ใช้ได้ผลจริงในสงครามใหญ่ๆ ที่คนทั้งโลกจับตามองอยู่ แล้วก็มีการเปรียบเทียบกับเวอร์ชั่นของยูเครนด้วยนะ ซึ่งของยูเครนจะดูดิบๆเถื่อนๆกว่าหน่อยเพราะว่าทำจากปืน AK 6 กระบอก แต่หลักการทำงานเหมือนกันเป๊ะเลย
แล้วถ้าอย่างการใช้อุปกรณ์ไฮเทคอย่างการรบกวนสัญญาณล่ะคะ ฝรั่งเขามองว่าแบบไหนดีกว่ากัน
เขามองว่ามันดีคนละอย่างและต้องใช้ควบคู่กันไปครับ แต่มีคอมเมนต์หนึ่งใน Reddit ที่พูดได้น่าสนใจมาก เขาบอกว่าเครื่องรบกวนสัญญาณหรือสายไฟเบอร์ออปติก มันหยุด projectile แบบดั้งเดิมไม่ได้หรอก หมายความว่าพวกอุปกรณ์ soft kill เนี่ยมันอาจจะถูกแก้ทางได้ด้วยโดรนที่ทนการรบกวนสัญญาณ หรือโดรนที่ควบคุมด้วย AI แต่การยิงด้วยกระสุนจริง ๆ แบบเนี้ยมันคือการทำลายทางกายภาพแบบตรงไปตรงมา ไม่มีอะไรมาป้องกันได้ เป็นทางเลือก hard kill ที่ไว้ใจได้เสมอ
พอมีของใหม่มาก็ต้องมีการเปรียบเทียบเป็นธรรมดา แล้วทำไมไม่ใช้ปืนกลแบบสายพานไปเลยล่ะคะ ยิงได้ต่อเนื่องกว่าเยอะ
เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันเยอะเลยครับว่าทำไมไม่ใช้ปืนกลเบาอย่าง M249 SAMU ที่ยิงกระสุนได้เป็นร้อยๆ นัดต่อเนื่องคำตอบหลักๆ เลยอยู่ที่เรื่องต้นทุนครับ ปืน M249 SAW กระบอกหนึ่งเนี่ยราคาที่กองทัพสหรัฐจัดซื้ออยู่ที่ประมาณ 4,000 เหรียญสหรัฐ ตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ 150,000 บาทต่อกระบอกเลยนะ
โอ้โห แพงเอาเรื่องเลยค่ะ
แพงมากครับ ในขณะที่แท่นยิงของเราคือการเอาปืน M16 เก่าในคลังที่ตัดค่าเสื่อมราคาไปหมดแล้วมาใช้ ต้นทุนค่าปืนเลยแทบจะเป็นศูนย์ จ่ายแค่ค่าทำแท่นเหล็กกับกลไกเชื่อมต่อเท่านั้นเองทำให้เราสามารถผลิตออกมาได้ทีละเยอะๆ แจกจ่ายไปได้ทั่วถึง ซึ่งถ้าจะให้ซื้อ M249 ใหม่หมดเนี่ยงบประมาณบานปลายแน่นอน
แล้วทำไมไม่ใช้ปืนลูกซองล่ะคะ กระสุนมันกระจายเป็นวงกว้าง น่าจะยิงโดรนง่ายกว่าไม่ใช่เหรอ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อถกเถียงเลยครับ คือมีคนเสนอไอเดียนี้เยอะอย่างว่าเออใช้ปืนลูกซองสิ ถูกดีด้วย แต่ก็มีผู้เชี่ยวชาญอีกฝั่งออกมาโต้แย้งด้วยเหตุผลที่หนักแน่นมากว่าประเด็นหลักคือระยะหวังผล ปืนลูกซองเนี่ยระยะยิงหวังผลมันสั้นมาก โดยทั่วไปจะอยู่ที่ต่ำกว่า 100 เมตรเท่านั้น ซึ่งมันอันตรายเกินไปสำหรับโดรนยุคใหม่ โดยเฉพาะพวกโดรน FPV ที่มันบินเร็วมาก ระยะทางแค่นี้มันใช้เวลาไม่กี่วินาทีก็พุ่งเข้ามาถึงตัวแล้ว มีคนใน Reddit พูดไว้ดีมากว่า ถ้า solution ต่อต้านโดรนของคุณ ต้องปล่อยให้โดรนเข้ามาใกล้ขนาดนั้น คุณกำลังเดิมพันสูงมากว่าจะยิงมันร่วงได้ทุกครั้ง อีกเรื่องคือ M16 เทียบกันไม่ติดครับ กระสุน 5.56 มม ของ M16 เนี่ยมีความเร็วต้นกระสุนสูงกว่ากระสุนลูกซองเกือบ 3 เท่าทำให้มันมีระยะยิงหวังผลที่ไกลกว่ามาก อาจจะถึง 300-500 เมตรทำให้พลยิงเนี่ยมีเวลาในการเล็งและยิงได้ตั้งแต่โดรนยังอยู่ไกลๆ สร้างพื้นที่ปลอดภัยได้กว้างกว่าเยอะ ต้องบอกว่ามันเหมาะกับคนละสถานการณ์มากกว่า ปืนลูกซองยังคงมีประโยชน์นะ แต่เหมาะกับการป้องกันตัวระยะประชิดสุดท้ายจริงๆ คือใช้ยิงโดรนที่บินช้าๆ หรือลอยนิ่งๆ ในระยะใกล้ๆ มากๆ ไม่เกิน100 เมตร แต่ถ้าเจอโดรน FPV ที่บินเร็วๆ หรือโดรนสอดแนมที่บินสูงมาหน่อยเนี่ยแท่นยิง M16 ของเรากินขาดแน่นอน
อ่าค่ะ สุดท้ายนี้จากข้อมูลที่ว่ามาทั้งหมดเนี่ย มุมมองของผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนในวงการเขาว่ากันยังไงบ้างคะ มองว่ามันเป็นการประยุกต์ใช้ทรัพยากรอย่างฉลาดเลยไหม
ใช่ครับ มุมมองโดยรวมจากสื่อและผู้สันทัดกรณีในบ้านเรา ค่อนข้างจะไปในทิศทางบวกมาก ๆ เลยนะ เขามองว่านี่คือตัวอย่างชั้นเยี่ยมของการประยุกต์ใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างฉลาด และมีประสิทธิภาพสูงสุด คือแทนที่จะทุ่มงบประมาณมหาศาลไปกับการจัดซื้ออาวุธไฮเทคจากต่างประเทศเพียงอย่างเดียว เราก็หันกลับมามองสิ่งที่เรามีอยู่แล้ว คือปืน M16 จำนวนมหาศาลในคลังที่เป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้ใช้งานแล้ว เอามาสร้างบทบาทใหม่ในสนามรบยุคใหม่ มันคือการคิดนอกกรอบที่น่าชื่นชมมากๆ
ค่ะ แล้วความเชื่อที่ว่าวิธีนี้มันได้ผล เพราะเห็นเขาใช้กันในสงครามใหญ่อย่างยูเครน อันนี้ก็ถือว่าเป็นการยืนยันประสิทธิภาพได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ การที่ยูเครนซึ่งเป็นสมรภูมิที่โหดที่สุดในยุคนี้เลือกใช้วิธีการที่คล้ายกัน มันคือการการันตีชั้นดีเลยว่า มันคือยุทธวิธีที่ผ่านการพิสูจน์ในสนามรบจริงมาแล้วว่ามัน work ดังนั้นแท่นยิง M16 ของกองทัพอากาศไทยเราไม่ใช่ของประหลาดหรือของตลก มันคืออาวุธที่เกิดจากภูมิปัญญา การมองการไกล และการบริหารจัดการทรัพยากรอย่างคุ้มค่าที่สุด เป็นนวัตกรรมทางการทหารที่ตอบโจทย์ภัยคุกคามในปัจจุบันได้อย่างตรงจุดและทันท่วงทีที่สุดแล้ว
กดไลค์ กดติดตามและกดกระดิ่งช่องเราเพื่อไม่พลาดข่าวต่อไป